เอาละทุกคน วันนี้มาเจอกับพี่อีกแล้วนะ วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกด้วยกันสองโค้ดนะ โอเค ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมคลิป ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยสี่สิบ Subscriber ให้พี่ด้วย อ่า ส่วนใครยังไม่ได้กดอย่าลืมไปกดนะครับ ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ทุกคนไปใส่โค้ดกันเลย วันนี้มีสองโค้ดมาแจกด้วยกันนะ มาถ้าพร้อมแล้วน้องๆใส่ตามพี่เลยเด้อ มามันที่โค้ดแรกเลย ใส่ตามพี่เลยนะ B H R I แล้วก็ Z B Z U N U นะ U N U แล้วก็ T แปด T แปด แล้วก็ T D โอเค นี่โค้ดแรกนะทุกคนใส่ตามพี่เลย ไปยืนยัน อืม ได้โค้ดสำเร็จ ไปไปต่อโค้ดที่สอง โค้ดที่สองเป็น B H ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพิมพ์ใหญ่แป๊บนึง B H แล้วก็ R B Z B Z แล้วก็ H V R W W เออ แล้วก็ R แปด U โอเค อันนี้โค้ดที่สองนะ น้องๆทุกคนใส่ตามพี่เลยนะ โอเค ใส่กันยัง มา ถ้าใส่แล้วกดยืนยัน โอเค แล้วกดสำเร็จ แล้วก็กดออก เดี๋ยวไปดูรางวัลกันว่าเราได้อะไรบ้าง ไปรับที่ซองจดหมายนี้นะ กดเข้าไป โอเค ไอ้พวกนี้มันน่าจะใช่ ได้ตัวนี้ นี่ ได้เป็นตาอัญเชิญท่าเต้น โอเค กดเปิด อืม อันนี้พี่พี่มีหมดละ ถ้าใครยังไม่มีทุกคนสามารถแลกได้เลยนะ โอเค ยืนยัน เลือกแล้วก็ยืนยัน โอเค อันนี้พี่มีแล้วพี่เลยแบบ ระบบก็เลยแบบ แลกเป็นเพชรมาให้นะ อ่ะ อันนี้สอง เป็นกล่องท่าเต้นวาไรตี้นะ กดเข้าไป เปิด อืม นี่ก็มีหมดละ ไม่เป็นไร โอเค อ่ะทุกคน วันนี้ก็มีคนมาแจกแค่นี้นะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ขอบคุณสำหรับ หนึ่งร้อยสี่สิบ Subscribe ให้กับพี่ด้วย อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบ ผู้ติดตามนั่นแหละ เออ ขอบคุณมากๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน โอเค บ๊ายบาย